จากช้างป่าสู่เรื่องราวของช้างบ้านสูงวัยกันหน่อยนะครับ ไปกันที่ปางช้างแม่สาจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีการจัดตั้งเป็นบ้านพักช้างชราแห่งแรกในประเทศไทย เพื่อที่จะดูแลช้างป่าให้มีอายุยืนยาวมากที่สุด ขออภัยนะเป็นช้างบ้านนี่แหละนะครับ หลังจากที่ในพื้นที่ครับมีช้างชราเกือบ ยี่สิบ เชือก คุณสมครานเครือบุญยังไปพบว่าช้างบางเชือกครับอยู่มานานกว่า แปด ทศวรรษแล้วครับ
การกินอาหารอย่างช้าๆของพลายคำหมื่น อายุ แปดสิบห้า ปี ช้างที่มีอายุมากที่สุด และเป็นหนึ่งในช้างชราจำนวน แปด เชือก ที่ต้องได้รับการเลี้ยงดูเป็นพิเศษ ภายในบ้านพักช้างสูงวัย หรือบ้านพักช้างชรา ที่ปางช้างแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากในแต่ละวันต้องกินอาหารละเอียดและย่อยง่าย ผสมกับสมุนไพรบำรุงร่างกาย โดยมีทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
หลังจากที่เราดูแลเรื่องของอาหารเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยเรื่องของสุขภาพเราก็จะต้องมีการจัดการอย่างเป็นระบบนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยช้างก็จะได้ออกกำลังกายนะครับออกเดินรอบบริเวณนะครับแล้วก็จะมีจุดที่เราสามารถที่จะให้การรักษาพยาบาลได้ได้เลยนะครับเพราะว่าโอกาสที่ช้างชรา จะมีปัญหาเนี่ยมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนอนแล้วลุกไม่ขึ้นนะครับยกตัวอย่างอย่างช้างพังจันทร์ข้างหลังนี้นะฮะล้มไปรอบ หกเจ็ดรอบเราก็ช่วยขึ้นมาจนมีชีวิตรอดต่อมาอีกซึ่งก็ไม่ใช่โชคดีอย่างนี้เสมอไปนะครับช้างหลายๆเชือกที่เป็นช้างชราล้มครั้งเดียวก็อาจจะไม่ลุกอีกเลยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรายังต้องอาศัยทั้งเรื่องของ การรักษาแผนปัจจุบันนะครับก็คือใช้ยา ที่ เขาเรียกว่าอะไรยาสำหรับสัตว์นะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของสมุนไพรนะครับสมุนไพรเนี่ยมีความจำเป็นมากเนื่องจากว่าช้างเนี่ยอยู่กับธรรมชาตินะครับเขาสามารถที่จะใช้สมุนไพรในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง
ปางช้างแม่สาเปิดมานานกว่า สี่สิบห้า ปี ปัจจุบันมีช้างกว่า เจ็ดสิบ เชือก ในจำนวนนี้เกือบ ยี่สิบ เชือก เป็นช้างชราที่มีอายุเกิน ห้าสิบ ปี ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ แต่ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ทำให้ไม่มีรายได้ แต่มีค่าใช้จ่ายวันละหลายหมื่นบาท จนต้องปิดดำเนินการชั่วคราว และกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง หลังจากที่มีนักธุรกิจรายหนึ่ง ที่เคยเดินทางมาเที่ยวปางช้างและเกิดความผูกพันกับช้าง นำเงินมาช่วยเหลือจำนวน แปด ล้านบาท ทำให้ได้กลับมาเปิดอีกครั้ง และจัดตั้งบ้านพักช้างสูงวัย หรือบ้านพักช้างชราขึ้น
ช้างเหล่านี้เนี่ยต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะเรื่องของระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารหมายถึงว่าฟันของช้างเนี่ยมีทั้งหมดหกชุดนะคะฟันเขาก็จะ ไปเลื่อนไปตามอายุแต่ละวัยแต่ละวัยแต่ละวัยซึ่งสุดท้ายฟันชุดที่หกเนี่ย มันหมดไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ เขาเคี้ยวอาหารไม่ได้ อย่างถ้าเป็นช้างป่าเนี่ยเขาก็อาจจะล้มล้มไปได้เลย แต่การเป็นช้างบ้านเนี่ยมันทำให้เราเกิดความพยายามที่ว่า เอ๊ะในเมื่อเขาเคี้ยวไม่ได้บดได้ไม่ดีเนี่ยเราเอามาเข้าเครื่องบดเราเอาหญ้ามาเข้าเครื่องบดหรือเราทำอาหารแม้กระทั่งปั่นกล้วยเราก็ทำแล้วนะคะทำให้ช้างที่เขาไม่มีฟันเนี่ยเขาได้กินเป็นการยืด ยืดอายุของช้างให้เขาอยู่กับเราได้ นานที่สุด
ประเทศไทยมีช้างเลี้ยงที่ขึ้นทะเบียนตั๋วรูปพรรณกว่า สามพันเจ็ดร้อย เชือก ในจำนวนนี้กว่า เก้าร้อย เชือกอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และเนื่องจากช้างแต่ละเชือกต้องกินอาหารวันละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว จึงมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าอาหารและคนดูแลวันละประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเชือก วิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่มีนักท่องเที่ยว ทำให้ผู้เลี้ยงช้างขาดรายได้ ส่งผลให้ช้างต้องเผชิญกับการขาดแคลนอาหารซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพและอนาคตช้างไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สมคราน เครือบุญ ไทย พี บี เอส รายงาน